เมนูข้าวหมดหม้อวันนี้เสนอเมนูหมกแมงเงาค่ะทุกคนมาดูขั้นตอนการทำได้นะคะ
ล้างวัตถุดิบนะคะทุกคน นี่ค่ะไว้ นี่ก็มีตัวยังไม่เดซัมมอรี่นะคะทุกคน เราก็ระวังไว้นะคะ เราก็ใช้ที่หนีบแทน แล้วก็ทุกคน ใส่ใบกะเพราหอมๆเลยจ้า เป็นต้นกะเพราที่เกิดเองเลยค่ะทุกคน เคยปลูกไว้นะจ๊ะ ธรรมศาสตร์สุดๆเลย หอมๆห่วยๆสวัสดีจ้า เมนูแซ่บข้าวหมดหม้อวันนี้เสนอเมนู หมกแมงเงาเลยค่ะทุกคน แมงเงาหรือแมงป่องซ้างนะคะ ทุกคนนี่ เขาก็สิมกใส่
เมนูนี่หากินยากเพราะว่าเฮ็ดยาก
ใช่เขาสิมกใส่ไอ้พวกนี้นะคะ วัตถุดิบประมาณนี้แล้วก็มีตะไคร้นะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ล้างนะเดี๋ยวนู้นจะอันนี้ก่อนอย่าเพิ่ง แล้วเราก็จะมาฝากให้เขาหมุนๆนะคะ ทุกคน ฟักให้เขาให้แหลกๆด้วยค่ะนี่ประมาณนี้นะทุกคนสับไปเรื่อยๆนะคะ จนเขามุน จนเขาละเอียดนะคะ ทุกคน สับปอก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 นี่เลย ที่เราทำกินเองนะคะ เราไม่ได้ขายนะทุกคนความสะอาดก็มีบ้างนะคะ ทุกคนความสกปรกก็มีแน่ <laughs> แต่ว่าเราก็ล้างทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ หั่นตะไคร้เตรียมไว้นะคะ ทุกคนเมนูนี้ใส่ตะไคร้ด้วยเด้อ เราจะโขลกวัตถุดิบที่เป็นสมุนไพรนะคะ ทุกคนใส่ลงไป ความแซ่บความนัว นะจ๊ะ หั่นหั่นแล้วก็เราก็จะไว้ตำด้วยจ้ะเด้อใส่ตะไคร้ดำเด้อ เขาก็สิสับจนเขามุนละเอียดด้วยค่ะทุกคน
เมนูนี่หากินยากให้ได้เพราะว่าหยังคนเห็นให้กินใต้เหมือน
ใช่ค่ะ คนเดียวไหนกินเพิ่นบอยู่แล้วเนาะก็เคยเฮ็ดยากรู้เป็นครั้งแรกเด้อนี่
พากับพุ่งผักหลังจำมา
เป็นครั้งแรกที่เฮ็ดกินบ่ฮู้ว่าสิมาเป็นรูปแบบใดนะจ๊ะทุกคน
แซ่บแน่นอน
รอติดตามจ้ะ ต้องใส่ใบตองเลยทุกคนในการห่อนะจ๊ะนี่เราก็จะห่อ แล้วก็มกเนาะเพื่อนต้มเนาะเพื่อนยังต้มบ่ ประมาณนี้ให้เขามีรสชาติหอม กลุ่นจากเตาทุกวัน แล้วก็จะใส่ไข่ด้วยนะคะ ทุกคนไข่เป็ดด้วยนะหนูมีไข่เป็ดหนูก็เลยใส่ไข่เป็ดด้วยค่ะ หล่นใบตองให้เขาอ่อนๆพอที่จะห่อได้เด้อ ก็ซับมาแล้วจะเป็นประมาณนี้เด้อคนแหลกได้ประมาณนี้นะคะบางเทื่อก็สิแหลกได้ก็หนีอยู่ดอกแต่ว่ากันเนาะพอแล้ว
มันสิบ่ได้
จ้าเดี๋ยวมันจะใบ
signature
signature นะคะ ทุกคนเขาตำเครื่องนะคะทุกคนเขาใส่พริกลงไปก่อนนะคะ
ก็เผ็ดอยู่
บอกอย่าเพิ่งอย่าเผ็ดใส่เผ็ดหรอก ได้ป่ะนะ ใส่พริกลงไปโขลกให้ละเอียดนะคะใส่กระเทียมลงไปโขลกให้ละเอียดนะคะ หอมแดงมาก่อนเอาหอมแดง ลงไป โขลกให้ละเอียดเหมือนกัน แล้วก็โขลกให้ละเอียดให้เข้ากันเป็นเครื่องแกงนะคะทุกคน เหี่ยวเบิดเลยละคือ อันนี้นะคะทุกคนประมาณนี้เด้อ นี่ต้องใส่หยอดมะขามอ่อนนะทุกคนแต่ว่ามันบ่มีมะขามอ่อนเนาะก็เลยใส่หยอดอ่อนสมม่วงนะคะทุกคนให้ความเปรี้ยวคือกันจ้า ขั้นตอนแรกใส่พริกเครื่องพริกแกงลงไปเด้อทุกคน ถ้าสิแสบบ่บ่ถูกคือกัน นะคะทุกคน ตอนที่สองโอ้ยแม่ <laughs> ตอกไข่ลงไป2 ฟองเด้อ ไข่เป็ดๆนะจ๊ะ ว้าว ใส่ส้มมงลงไปเพิ่มความเปรี้ยวนะคะเพิ่มผงนัวค่ะ เพิ่มน้ำปลาร้านิดหน่อยนะคะ บ่กล้าใส่หลายทุกคนอย่างเค็มโอเคเอานิดนึง <laughs> ใส่ไข่เพิ่มอีก1 ฟองนะคะทุกคน แวว และทำการคนให้เข้ากันเลยค่ะ ตอนนี้เรามีไข่เป็ดนะคะเราก็เลยใส่ไข่เป็ดนะคะทุกคน นี่เขาก็สิมุนๆนะเด้อทุกคน แต่ว่าตามจริงอ่ะที่แม่นุ่งเฮ็ดเขาสิเฮ็ดมุนกว่านี้นะคะ แต่ว่าเราก็เนาะมือสมัครเล่นนะคะทุกคนคนให้เขาเข้ากันไปเลย เขาจะเป็น feel แบบ หมกนี่แหละค่ะหอมๆแล้วก็เป็นแบบ แต่ว่าตัวเขา อย่างกับภาพลักษณ์เขาอาจจะบ่น่ากินนะคะทุกคนที่เขายังเป็นแมงอยู่เนาะ ภาพลักษณ์ไม่น่ากินนะจ๊ะนี่ก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วใส่ใบกะเพราลงไปนะคะทุกคนให้หอมๆคนให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ เขาจะเป็นแบบหอมๆนะคะหอมใบกะเพรา นี่ เรียบร้อย แซ่บแน่นอน <laughs> เอาอันนี้ ได้ใบตองนะคะทุกคนใบตองคือเราทำการเช็ดเรียบร้อยนะคะทุกคน แล้วก็เทวัตถุดิบของเราลงไปแบ่งกันคนละครึ่ง นะคะ นี่ ทำการขัดเป็นยังไงเนาะแบบนี้เนาะ แต่ ทำยากมากเลยนะทุกคน แบบนี้นะคะ ระวังเหี่ยวฝั่งหนึ่งนะคะทุกคนนี่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใส่ไหมคัดไว้โอ้ย ไหมยังไงแท้ นี่ ได้1ห่อได้นะคะทุกคน มาอีก1ห่อของเราสุดท้ายก็จะใส่หมดเลยนะคะ หมดเลยเด้อ แล้วก็ตุ้มเข้ามาแบบนี้ก่อนนะคะทุกคน หนูก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็นนะคะหนูก็ลักจำมา เห็นแม่เคยเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ แม่เคยทำให้ดูนะจ๊ะเอาจะมาแตกเหี่ยวนี่ <laughs> ห่อนี่คนหูจากหัวเลยอะ เดี๋ยวหนูคัดมันก่อนหนูก็เฮ็ดบ่เป็นนะคะทุกคน อ๋ออันนี้ทำไม่อะไร ประมาณนี้เลยโอ้ยเขียบไม่ได้ เอา แป๊บนึงนะ ได้สองหมกจะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะไปต้มกันนะคะน้ำก่อนนะคะทุกคนต้มน้ำให้เขาเดือดก่อนเด้อเขาค่อยเอาใส่เด้อจ้ะเด้อนี่ เราก็จะเอานั้นมาวางนะคะ ทุกคนนี่ให้เขาสุกเนาะเราก็เอาใส่ไว้แบบนี้เลยนะคะ ห่อเลย นี่ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันนะคะว่าสุกแล้วจะมาเป็นแบบใดนะคะ ทุกคนให้เขา เดือดออดออดออดขึ้นมาก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ต้มไปนานๆเลยนะทุกคนให้เขาสุกนะ เดี๋ยวเขาจะไม่สุกนะคะ ต้มด้วยเตาฟืนของเราค่ะออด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 เลย เนี่ยค่ะ ต้มนานๆหน่อยเนาะ <laughs> หอมห่วยๆมาทดสอบนะคะทุกคนว่าเขาอันนี้บอ สุกมาแล้วจะเป็นยังไง คือหอนๆเลย
เขาท่า
สุกบ่
น่าจะเหมาะสมเลยทีเดียว
สุกบ่ สุกแล้วกันแข็งแบบนี้ โอ้ยโอ้ยฮอต ซิมเบิ่ง เจ็บบ่ บ่ <laughs> เมนูเขาเป็นแบบนี้นะคะหมกเขาจะมาประมาณนี้นะคะทุกคน ตัวนี้อาจจะเป็นไข่ข้างใส่ไข่เป็ดอาจจะออกขาวแต่คันเป็นไข่ไก่อาจจะเป็นอีก feel หนึ่งนะคะทุกคน นี่แบบนี้เลย มาชิมให้ดูนะจ๊ะทุกคนกินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้เด้อค่ะ
ข้าวเหนียวจะแซ่บ
อ่ะจิกจิกก็ได้
แต่มันมีข้าวเจ้า
วันนี้มีข้าวเจ้าข้าวเหนียวต้องมียำเสา
นี่เจ้า
จิกจิกนี่เขาจะเป็นแบบนี้เด้อ
มีเครื่อง
มีเครื่องสมุนไพรนะคะทุกคน เป่าเลยนะคะห่อน เขาห่อนแห้งนะคะ
มุมก็เลยบ่คือ
เออ เป่าในก็ได้ เป็นเมนูหมกแมงเงานะคะทุกคน หมกแมงเงานะนี่ แบบนี้เลย แซ่บบ่
เขาท่า
โอเค เมนู ข้าวหมดถ้วยนะคะ หมดจาน หมกแมงเงาค่ะ ของแซ่บของเราค่ะทุกคน
เฮ็ดยากแซ่บและก็บ่ค่อยมีคนเฮ็ดให้กินเพราะคนเฮ็ดตายหมดแล้ว
ใช่ หาอยากเด้อทุกคนแซ่บๆนั่นกันเด้อค่ะเด้อ